อาจารย์ลักษณ์ฟันธง ดวงเมืองกัมพูชา พังทุกทาง แพ้ทุกทิศ อาจารย์ลักษณ์ เรขานิเทศเปิดดวงประเทศสหรัฐอเมริกาและกัมพูชา หลังเกิดการประทะรอบใหม่ แนะ เราคนไทย อู่ข้าวอู่น้ำ พี่น้องจีน ควรระลึกไว้ จากสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาที่มีความรุนแรงต่อเนื่อง โดยล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา และนายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย มีความพยายามที่จะให้ทั้งสองประเทศหยุดยิง และกลับไปใช้ข้อตกลงสันติภาพ ซึ่งทางนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีของไทย ก็ได้ออกมาระบุชัดเจนว่ายังไม่มีการหยุดยิง และสถานการณ์ในพื้นที่ก็ยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดต่อไป ล่าสุดค่ะ วันที่ 13 ธันวาคม 2568 อาจารย์ลักษณ์ เรขานิเทศ ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเพจ โหรฟันธง ลักษณ์ เรขานิเทศ ถึงดวงเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกาล่าสุดว่า ดวงเมืองประเทศสหรัฐอเมริกา เศรษฐกิจพัง ดวงผู้นำวิปลาส ดับอับแสง เราคนไทย อู่ข้าวอู่น้ำ พี่น้องจีน ระลึกไว้ครับ ก่อนที่ในเวลาต่อมาก็ได้โพสต์ถึงดวงเมืองของประเทศกัมพูชาเอาไว้ว่า พังทุกทาง แพ้ทุกทิศ ในไม่ช้า เร็วสุดก่อน 22 ธันวาคมปีนี้ 2568 ดาวตัวตนประเทศจรมรณะ ดาวมฤตยูจรเข้าเรือนอริ ทหารผู้กล้าสู้สุดใจ ทุ่มทุกยุทธศาสตร์ เหล่าชาวไทยส่งกำลังใจแรงช่วยเหลือสนับสนุนทุกๆช่องทาง หลังมีนาคมปี 2569 ไปจนถึงพฤษภาคมและยาวๆไป ประเทศตามดวงนี้ วิบัติ ล่มจม ซากปรักหักพัง ไร้การเยียวยา และน่ารังเกียจ ในสันดานที่ชาวไทยต้องจดจำ จบนะครับ บอกหมดแล้ว อยากทราบก็แจ้งให้ทราบ ปล.ดาวมฤตยูจรเข้าเรือนอริ แล้วดาวประจำตัว 5 ดาวพฤหัส ดาวประจำเรือนวัยโคจรเข้าจุดมรณะตอนนี้เลย และปี 2569 หลัง 31 พฤษภาคมยาวๆไป ตีความว่า เมื่อมีศัตรู สงคราม มีการต่อสู้ จะประสบความวิบัติในทุกๆสถาน และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ